สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนักเลี้ยงนกพิราบแข่ง วันนี้เราก็จะมา ขอความรู้จากคุณพรชัย นะฮะ เรื่องสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราควรจะ รับรู้ไว้เรื่องของสายพันธุ์ของคุณจอร์จ เวคแมน นะฮะตัวเก่งที่เป็นต้นพันธุ์คือแพนเทอร์ นะฮะก็อยากให้คุณพรชัย ลงลึกในรายละเอียดนะฮะว่าสายพันธุ์นี้ต้นพันธุ์เกิดมาอย่างไงปัจจุบัน นะฮะเป็นสายหลักของหลายๆคนที่เอาไปเล่นก็ขอเรียนเชิญคุณพรชัยลงในรายละเอียดหน่อยครับ
ครับสำหรับนกวันนี้ที่เราจะดึงมาพูดเนี่ยก็คือ นกของโจส เวิร์คแมน และที่ผมเอามาพูดตัวนี้มันก็คือไอ้แพนเทอร์ไอ้แพนเทอร์ตัวนี้ มันเป็นอะไรมันเป็นนก ต้นพันธุ์เลยของโจส เวิร์คแมนนะครับ ไอ้แพนเทอร์ตัวนี้มันเบอร์ห่วงนะครับ866056506 เจ้าแพนเทอร์เนี่ยมันเป็นนกที่แข่งอยู่ที่กรง ของ โจส เวิร์กแมนแล้ว ตัวนี้ success ในระดับหนึ่งเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนกตัวนี้ มันถ่ายทอดชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนจนถึงปัจจุบันเลย นกเนี่ยที่เล่นดีๆของโจส เวิร์กแมนเนี่ย มาจากเจ้าแพนเทอร์โดยเฉพาะ ถ้าเป็นสีดำ นกตัวแพนเทอร์ตัว B86 ตัวนี้เป็นนกสีดำ นะครับใน pedigree ของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะดู pedigree ของเขาเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรเพราะมันนกต้นพันธุ์แล้วเขาคงไม่อยากจะให้อะไรรู้ ไอตัว แพนเทอร์ตัวเนี้ยตัวพ่อมันน่ะ คือเบลเยียม85นะครับ421 71476 421 71476นะครับตัวเนี้ย เป็นนกของใคร นกตัวนี้เป็นนกของลาอูเวอร์สตา ลาอูเวอร์สตานะครับเป็นนกของลาอูเวอร์สตาที่ คนที่ซื้อมาคือ อัฟฟองสแลบ ซื้อนกตัวนี้นกตัวนี้เป็นลูกแพนเทอร์ แพนเทอร์เนี่ยพ่อไอตัวนี้ก็ใช้ชื่อแพนเทอร์นะครับ ตัวไอลูกมาในปี86ก็ใช้ชื่อแพนเทอร์ เหมือนกันนะครับตัวพ่อของไอตัว85เนี่ยที่เป็นพ่อของไอ86เนี่ยไอแพนเทอร์เนี่ย มันคือเบลเยียม1981 313 7982นกตัวนี้ชื่อว่า Sword Panther Sword Panther ตัวนี้นกตัวนี้เป็นนกไข่นกตัวนี้เป็นนกที่ตีแล้วเก็บทำพันธุ์เป็นนกของ T.O. Gilbert จากเมืองซูด นะครับ นก Panther เนี่ยไอตัวเนี้ย Swart Panther ตัวเนี้ยชื่อมัน Swart Panther แต่จริงๆนกตัวนี้เป็นนกสีดำปีกขาว นกตัวนี้ถูก keep เอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่า นกของ T.O. Gilbert เนี่ยมันจะมี3ตัวที่ดังจนถึงปัจจุบันนี้ที่คนรู้จักอันแรกคือ Panther Panther เนี่ยก็เป็นสายเดียวกับที่อีริกเอาไปเล่นดีด้วย ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือ Rapido Rapido นะครับตัวที่3คือ Cupido 3ตัวนี้เป็นนกเพาะเป็นพี่น้องที่ดังที่สุดของ T.O. Gilbert นกของ T.O. Gilbert เป็นนกของใครนก T.O. Gilbert เล่นนกก็คือ Desmet Matthis กับ Stickerbau นะครับแล้วนกตัวเนี้ย ตัวตอนที่ T.O. Gilbert Total Auction เลิก นก3ตัวนี้ไปอยู่ที่ Raoul Verstadt ซื้อไป นะครับไปอยู่ที่ Raoul Verstadt เนี่ยเสร็จแล้วไอตัวอัลฟองสลัดก็ไปซื้อนกตัวนี้มาไอไปซื้อลูก Panther ตัวนี้ก็คือไอเบลเยียม81ตัวเนี้ย มันเข้าคู่กับ ตัวเมียนะครับตัวเมียเบอร์ห่วงก็คือ B814684727 คาเดต ลูกสาวคาเดตของมูเลมันเห็นไหมครับเข้าคู่กัน ออกมาเป็นไอตัว B85 ที่ใช้ชื่อว่า Panther เหมือนกัน แล้วเอาไป85เนี่ยมาเข้าทางแม่มัน ทางแม่มันก็เป็นสายเลือด ของแจนเซน เป็นหลานของพวก019ออกมาเป็นไอตัว Panther ปี86นกของโจสเวอร์คแมน นะครับ นกตัวนี้เนี่ยตัว เป็นนกหลักเนี่ยนกตัวนี้เป็นนกตัวที่ถ่ายทอดยีนดีมากเป็นนกที่ ทำให้ เวอร์คแมนดัง มากเวอร์คแมนเนี่ยฮะเอาแบบประวัติคร่าวๆนะฮะนกเวอร์คแมนเนี่ย เขา ลาออกจากงานเลยเพื่อมาเป็นนักเลี้ยงนก ตอนที่อายุ42ตอนที่อายุ42นี่เวอร์คแมนนี่ลาออกแล้ววัดเลยวัด เวอร์คแมนเนี่ยนะครับเอานกไอ้พวกนี้มาเข้าคู่ เอาไอ้พวกนี้มาเข้าเสร็จแล้วเนี่ย เริ่มต้นเข้าเสร็จแล้วเขาเริ่มจากเอานก2ตัว นะครับ หลานแจนเซนหลาน019ของแจนเซนอเลนดองนะครับ เข้ามาออกมาเนี่ยเป็นไอ้ตัวหนึ่งยัสมินอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพวกแพนเทอร์ แล้วก็ไอ้เวิร์คแมนเนี่ยไปเอานกสายเลือดมูลิมัน นะครับมาเข้าเพิ่ม ออกมาเป็นพวกไอ้แชมล็อกแชมล็อกก็คือที่5เอ็กซ์พีเจน KBDB แมนนี่ควินที่4 เอ็กซ์พีเจน KBDB นะครับหลังจากนั้นยังไปเอานกของ แวนเดนฮุกมา4ตัวจากอลอยแวนเดนพลัสนะครับแล้วเอามาผสมผสาน แต่ที่กำเนิดเนี่ยก็คือ เขาไปเอาไอ้ตัว 1987 ไอ้ปี 1987 ตัวเวอร์คแมนเนี่ย ไปเอาไอ้นกตัวที่ชื่อแพนเทอร์ตัวนี้แหละมา แพนเทอร์ตัว 86 เนี่ยแหละมาตัวแพน6นี่ไม่ได้แข่งอยู่ที่กรงเวอร์คแมนนะฮะแข่งอยู่ที่กรงอาฟองสแลตอาฟองสแลตเนี่ยผมเคยไป พวกผมเคยไปเที่ยวอาฟองสแลตก่อนที่มันจะ total auction โอ้ น่ารักมากให้พาขึ้นไปดูพ่อแม่พันธุ์ไปดูนกกรงลูกนกกรงอะไรแล้วก็ ชอบก็เรียกกันเองนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย ได้ตัวนี้มาเนี่ยคือกำเนิดหลังจากนั้นมาเขาก็เริ่มเอานก หลังจากที่เล่นดีแล้วก็เอานกมาผ่ากับอะไรมาผ่าพวกกองเดแล มาผ่ากับลุยส์แวนฮูปลุยส์แวนฮูปนี่คือนกใครลุยส์แวนฮูปเนี่ยกับโจสแวนเดวีเกน สองคนเนี้ยเขาแลกนกกันเล่น ก็คือสายโอลิแมนโอลิแมนเนี่ยนะเป็นนกปี 73 เหมือนกับ 019 นกตัวนี้กับ 019 เป็นคู่แข่งกันในแอนเวิร์ปแต่แข่งกันคนละขับเพราะมันอยู่กันคนละที่ไอตัวจอสแวนเดวีเกนมันอยู่เลนตี้ไอตัวไอ แจนเซนมันอยู่อเลนดอง แล้วด้วยเนี่ยมันแข่งกันตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะ 15 first prize อีกตัวหนึ่ง16 first prize มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วเนี่ยหลังจากพวกนี้เขาก็เอานก ลูเวอร์เตอร์มาเข้าอีกตีไปตีมาแล้วก็เล่นจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งไปเอานกของมาเซลวูเตอร์มาตีไปตีมากลายมาเป็นไอตัวอิเล็กโทรเป็นอะไรเยอะแยะซึ่งไอแพนเทอร์เนี่ย ตัวเนี้ย เอายกตัวอย่างลูกหลานมันที่ดังๆเลยนะครับที่แบบเป็นที่นั้นๆก็คือตัวแรกคือไอปอโต้ ปอโต้ตัวนี้ ที่ 4 เป็นที่ 4 National Age Pigeon ปี 2004 นะครับ เป็นลูกของเดโก้นะครับแล้วก็ เป็นหลานของไอไอรอนเลดี้นะครับซึ่งก็คือนก แวนฮูปกับกองเดแลมาเข้ากับพวกแพนเทอร์นะครับและอีกตัวที่ถัดมา ก็ หลายๆลงมาอีกตัวที่ดังๆเนี่ยนะวาเนซ่าเนี่ยฮะก็เป็นนกสีกาดำ วาเนซ่านี่ชนะที่1 Provincial Tour ที่2 ลิมูสนะครับ ต่อไปตัวที่แนะนำอีคือตัวบอสโก้ปี 03 เนี่ย ก็ชนะที่6 Semi National Boost ที่9 Semi National Châteauroux นะครับและที่20 National Boost แล้วนกสายบอสโก้นี่แหละ พี่มันไอ้น้องมันน่ะไปชนะที่2 National ที่ One Love Race ที่นานจริง ปี 2004 ซึ่งทำให้จีนเนี่ย ฮิตนกของเวอร์คแมนจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งนกพวกนี้นะครับเป็นสีกะดำหมด แต่ตัวสำคัญที่ปี 98 ที่ให้กำเนิดไออากาซี่นี่แหละตัวสำคัญเลยอากาซี่นี่คือกลายมาตอนหลังเนี่ยกลายมาเป็นนกพันหลักแทนเลย นะครับ พ่อของไออากาซี่คือโรบิน นะครับซึ่งไอโรบินเนี่ยมันเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ถ่ายยีน ให้ไม่ว่าจะเป็นลูกของฟาไอ้ลูกมันไปฟาโก้อะไรเนี่ยมันเยอะแยะเลยนะครับและจากตรงนี้ เห็นได้ชัดว่าผมยกตัวอย่างมาไม่กี่ตัวเนี่ยจะเห็นได้ที่สำคัญที่สุดคือนกของแพนเทอร์ตัวนี้มันถ่ายทอดยีนจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับนกของสรุปก็คือว่านกไอตัวแพนเทอร์ตัวนี้ที่ผมเอามากล่าวเนี่ยเพราะว่านกตัวนี้ถ้าใครเห็นจะเป็นนกสีดำนะครับเป็นนกสีดำ แล้วตามันจะเป็นตาไก่เข้มๆสีส้มเข้มๆเลยนะครับลักษณะนกมันก็จะเป็นพวกเหมือนกับพวกสติ๊กเบล อะไรพวกนี้เลย ซึ่งตัวเนี้ยมันถ่ายทอดยีนให้ลูกให้หลานให้เหลนให้อะไรเนี่ยให้กับ Workerman ดังจนถึงปัจจุบันซึ่ง Workerman กล้าที่จะลาออกจากงานในอายุ 42 แล้วมาสู่จุดที่ เล่นนกเป็นอาชีพแล้วก็ขายนกแพงมากในปัจจุบันนี้ นะครับสำหรับแพนเทอร์เนี่ย เราก็คงจะพูดกันคร่าวๆแค่นี้เพราะว่ารายละเอียดใน pedigree นี้แทบไม่มีอะไรให้เห็นเลยเพียงแต่ผมพูดให้ฟังว่า pedigree ของแพนเทอร์เป็นอย่างที่ผมพูดนะครับว่ามันเป็นการที่เอาสายเก่าของทีโอกิลเบิร์ตตีกับมูลิแมนออกมาเป็นตัวพ่อตัวพ่อมาเข้ากับแจนเซน สายหลานของ019 ออกมาเป็นตัวแพนเทอร์จะเห็นได้ชัดที่ผมพูดนี่คือการ cross นก แล้วก็ทางเวอร์คแมนก็เอาตัวเนี้ย มาเข้ากับพวกกองเดแลลุยส์แวนฮุกก็คือแวนเดอร์วีเกนพวกนี้มันคือนกที่เดิร์กแวนดิก นะครับแล้วก็ตัว แม้กระทั่งตัวแวนฮูกอัตทูเบิลก็เล่นแล้วก็ไอตัวที่ดังๆคือฟอยเวอร์วูด นี่ฮะเห็นไหมเอาเข้ามาเสร็จแล้วก็นกลูวูเทอร์มาตีสุดท้ายก็ไปพอหลังจากที่เข้ามาตัวเป็นสายของเขาเรียบร้อยก็เล่นดีแล้วเนี่ยเขาก็ไปเอานกของ ไอ้พวกแอนหรือเอ็กซ์ตีมเนี่ยของมาเซลวูเตอร์มาเข้าอีกจนถึงปัจจุบันนี้ เก่งเป็นแชมป์จนถึงปัจจุบันและแต่เนี่ยฮะที่ผมพูดนี่ก็คือที่มาแล้วรายละเอียดทั้งหมดของนกตัวสำคัญของโจสเวคแมน The Panther ปี 86 นะครับสำหรับวันนี้ Panther ก็คงจะบอกรายละเอียดแค่นี้เองนะครับให้คนได้รู้จักเป็นการแนะนำว่า ไม่ได้แนะนำให้รู้จักแต่เป็นการรื้อฟื้นให้คนกลับมารู้มาหามัน นะครับเพราะว่าคนที่เล่นนกเวคแมนแล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าต้นพันธุ์จริงๆมันเป็นนกอะไรและเขาเข้านกแบบไหน เวลาเราจะไปต่อพันธุ์ไปเข้าคู่ จะได้เล่นง่ายๆนะครับครับแล้ววันนี้ในเรื่องของ Panther ผมก็ให้รายละเอียดไว้แค่นี้แล้วกันถ้ามีผู้ใดสงสัยหรืออยากจะรู้เพิ่มเรามาว่ากันทีหลังนะครับครับ
นี่ก็เป็นรายละเอียดของนกจอร์จเวอร์เคมแมน สายแพนเทอร์ว่าในเมืองไทยมีหลายคนที่มีต้นสายตรงนี้อยู่เพราะว่าจอร์จเวอร์เคมแมน เคยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วก็ส่งนกเข้ามาแข่งในอินเตอร์บ้านเรา หลายๆปีที่ผ่านมามีผลงานอยู่ในบ้านเราค่อนข้างจะมากแล้วมีนกสายพันธุ์ที่บ้านเราเล่นกันอยู่ก็เป็นข้อมูลที่เรา เอาไปต่อยอดได้ นะฮะท่านสมาชิกท่านใดนะฮะสงสัยอะไรก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ผมได้นะฮะคือใช้กลุ่มไลน์ชื่อพรชัยและเป้มีรายละเอียด ข้องใจแบบ อยากจะสอบถามหรืออยากจะ เรียนรู้สายพันธุ์หรือจะให้อ่านเพชรดีกรีทั้งผมและคุณพรชัยก็พร้อมที่ยินดีจะ ตอบคำถามถ้าสามารถจะหาข้อมูลได้นะครับส่วนก็เป็นรายละเอียดที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลกันในส่วนของนกพิราบเพื่อพัฒนาสายพันธุ์บ้านเราให้มันมีความ ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นครับก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมโอกาสหน้าเราก็จะมาขอรบกวนคุณพรชัยเพื่อลงลึกในรายละเอียดสายพันธุ์ท่านสมาชิกมีสายพันธุ์ไหนที่อยากจะให้พูดถึง นะฮะก็โทรมาฝากผมได้ผมจะได้เอาข้อมูลนี้มาเป็นการบ้านนะจะให้คุณพรชัยสอบหาให้พวกเราได้เข้าใจรายละเอียดในการที่จะทำสายพันธุ์ นกพิราบเราให้มันมี ความ ชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้ก่อนโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ ขอบคุณนะครับ